พวกแล้วเก็บ
เรียน
หลาม
วันนี้นะทุกคนครับเราจะมาเปิดบริษัทสร้างรถยนต์กันนะทุกคน
เย้
ก็จะเป็นบริษัทนะครับที่เราจะผลิตรถยนต์ขึ้นมานะแล้วก็รถยนต์นี้ไปขายให้กับคนนะเว้ยแล้วก็รวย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 
เอ้
โอ้เฮ้ย
ย สร้างเลยสิเจ้ากบรออะไรอยู่ฉันขอคันแรกเลย
โอ้ยนายก็ตังมาสิวะ
โอ้ยก็รู้จักกันอยู่ก็ให้ฟรีมาสิ
เอาแต่ล้อไปได้ไหมนี่เอาแต่ล้อไป
เฮ้ย <laughs>
ไปคนละล้อหยิบล้อไปเลยเอาไปเนี่ยให้ฟรี
ใจดีมากเลย
ให้แต่ล้อจะเอาไปทำอะไรได้ละเนี่ย
นั่นดี
นี่พวกนายมาดูบริษัทฉันเลยนะเนี่ยเพิ่งเปิดวันนี้เลยเว้ย
โอ้นายขายรถแบบไหนเนี่ย
โอ้ยมีพนักงานคนหนึ่งด้วยอะเนี่ย
นี่มีพนักงานในการผลิตรถนะทุกคนเราก็แค่หยิบวัตถุดิบตรงนี้นะทุกคนครับมาใส่ไว้ตรงนี้เลย นี่แล้วก็หยิบกระจกนี้มาใส่ด้วยนะครับผม แบบนี้พนักงานเราเห็นไหมก็จะผลิตรถขึ้นมาเป็นโครงรถแน่เนี่ย
อ่า
โอ้
โอ้
ยเอ
ไปใส่เครื่องเลย
นี่เครื่องยนต์นะทุกคน
น่าแข็งแรงมากเลยเนี่ยแบกเครื่องได้สองมือ
เอ้ยเครื่องมันใหญ่ก็แบกได้เลยและนี่ทุกคนครับมาเชื่อมรถกันเลยตื้อแบบนี้ตื้อแบบนี้ตื้อแบบนี้เรียบร้อยเนี่ยมีโครงรถแล้ว
ว้า
ย
ว
พวกนายลองใส่ล้อฉันนี่ใส่ได้ไหม
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้นะเจ้ากบ
โอ้ยเสียดายวันนึกว่าพวกนายจะช่วยฉันได้โอเคหยิบล้อมาใส่เลย4ล้อทุกคนครับแบบนี้ใส่ไปเลยให้ครบนะครับ
เฮ้ยขอบใจมากนะเจ้ากบที่ทำมาอ้าว
<laughs> โอ้ยรถสวย
นี่แล้วก็จะมีคนมาตรงนี้ทุกคนเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ขายมั้งนี่ฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นใคร
พี่เอเลียนคะพวกเราไปเที่ยวกันดีกว่า
เออไปไหนดีจ้าน้องหลามอ่ะ
โอ้ย
ขอลงมหาสมุทรดีกว่าพี่
โอ้ยขับลงไปเลย
โอ้โหเดี๋ยวรถนี้มันขับลงทะเลไม่ได้เรามากด E ตรงนี้นะครับนี่จะมีคนทำการแบบเหมือนประมูลรถนะแต่ละคนก็จะเสนอราคาต่างกันมาแล้วก็แค่ราคาที่สูงที่สุดนั่นแหละโอเคกดไปเลยนี่ไงได้เงินมาแล้ว
โอ
เออ้ ขายดีจริงๆนะบริษัทเพิ่งเปิดเนี่ย
นี่ทุกคนอันนี้เป็นของฟรีนะมาซื้อเลยเป็นของตกแต่งนะทุกคนนี่ประมาณนี้แล้วก็มาซื้อตรงนี้ซื้อไปมีเงินอยู่ทั้งหมด 40,000 เดี๋ยวแป๊บนึงนะเรากด E ตรงนี้ได้เราสามารถกดซื้อรถถัดไปได้แล้วนี่ 25,000 ลองกดดูนะ
กดเลย
กดแบบนี้อ๋อมันจะเหมือนอัปเกรดรถที่เราผลิตไปเรื่อยๆนะยิ่งแบบรถดูเท่ก็น่าจะขายแพงขึ้นประมาณนั้นแหละทำไปเรื่อยๆทุกคนครับในการผลิตรถเดี๋ยวเราลองมาดูรถคันใหม่นะที่เพิ่งอัปเกรดมาเมื่อกี้ว่ามันจะเท่แค่ไหน
ซื้อเลย
พนักงานคูณ3
เออนี่ช่วยกันนี่ช่วยตี
โอ้โหหลอนมากเอาล่ะนี่ทุกคน ใส่เก้าอี้นะคะผมหยิบเครื่องมาตรงนี้เหมือนเดิมวิธีเดิมเป๊ะมาใส่กระจกนะคะผมอันนี้ โอเคแล้วก็มาใส่ล้อได้เลยอันนี้มีการแข่งขันเซิร์ฟเวอร์เอาไว้ก่อนค่อยเล่น
โอ้ยรถคันนี้เหมาะกับฉลามดีอะนี่
ปุกลุกมาก
เออดู
โอ้ยฉันว่ามันเล็กเกินไปนะดูดี
เฮ้ยหัวทะลุเลย
<laughs>
ไม่น่าเหมาะกับนายแล้วมั้งนี่เอ้ยอันนี้ทุกคนครับโหราคา10,000นะกดไปเลยนี่ได้เงินมาแล้ว
เฮ้ยเมื่อไหร่จะผลิตรถดาวเอเลี่ยนมั่งเนี่ย
เมื่อไหร่
เจ้าของยังไม่รู้เลย
เราจะมาลองซื้ออันนี้นะเป็นเพิ่มคนงานในส่วน2ละกันโอเคกดมาเลย13,000ทุกคนไหนว่าเพิ่มพนักงานไหนว่าส่วน2อ้อมันมีตรงนี้ด้วยนี่
อยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ทำอะไรอ่ะ
เอ้ยลองมาใส่ดูดิรู้สึกตรงนี้ก็เหมือนตรงเมื่อกี้นะลองใส่ดูผลิตอะไรวะเนี่ยตรงเนี้ย
อุ้ย ที่นี่คือสร้างรถมอไซค์หรือเปล่าเจ้ากบ
ไม่รู้อ้าวใส่มาไม่เห็นมีคนผลิตอะไรเลย
อ้าวนายต้องผลิตเองเปล่า
เครื่องรถยนต์พิเศษเพื่อผลิต
โอ้ยหรือว่าต้องมีรถพิเศษรถสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เนี่ยในร้านค้านะผมเราสามารถซื้อพวกรถสปอร์ตได้นะไหนวะอ๋อนี่ไง549 Robux จะได้รถ2คันนี้เลยแหละนี่
น่าจะลองซื้อไหมเจ้ากบ
จะซื้อไหมอ่ะ
ซื้อเลยละกันนะทุกคนเพื่อความรวดเร็วในการเล่นแบบนี้โอเคมาเลย549 Robux เป็นรถสปอร์ตเราจะผลิตรถสปอร์ตแล้วเนี่ยโอเคนี่ไงเริ่มสร้างเลยนี่ไง
ไปมาแล้ว
สร้างอัตโนมัติเลยอ่ะเนี่ยไปค่อยมาดูตอนรถเสร็จเลยดีกว่า
ในระหว่างนี้ก็ผลิตรถพวกนี้เรื่อยๆซ้ำๆไปเรื่อยๆทุกคนมีแค่นี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันดีกว่านะ
ขอเอาของไปขายก่อนนะเจ้ากบ
เฮ้ยของโอ้โหของบริษัทฉัน
ขโมยไปแล้วบ๊ายบาย ไปรีบวิ่งเลยรีบวิ่งเลยฉลามเร็ว
ไปแล้วไปแล้ววิ่งเร็วเอาไปขายของมือสอง
คำเป๊นี่คือเชื่อมศพเข้าไปในแชสซี
<laughs>
รถผลิตจากศพเหรอนี่
มันน่ากลัวสุดๆ
เฮ้ยไม่เหมือนเห็น airdrop เลยอ่ะเจ้ากบ
ไอ้มีด้วยแหละไอ้ดับ
ว่ายังไงเป็นกองน่ะ
นู่นน่ะกล่องลอยฟ้าน่ะ
อ๋อก็คือไปเก็บได้สินะทุกคนตรงอัปเกรดนี้ทุกคนคะมาดูซิเราสามารถอัปเกรดความเร็วในการวิ่งได้เลยพวกนี้เสนอราคาแต่ว่าใช้เพชรนะแล้วเพชรมาจากไหนวะนี่
ขายรถแน่เงินใช่ไหมอ่ะ
ขายเราได้เงินและขายอะไรได้เพชรขายพวกไหนเปล่าวะ
เฮ้ย
ใช่ที่ไหนเล่า
และเหมือนแบบนี้จะมีโค้ดให้เราด้วยนะเว้ยเราใส่ได้เลยนะนี่โค้ดนี้ทุกคน 30,000 K ไลค์อันนี้นะคะผมจะได้เลยนี่โอ้ได้เงินมาตั้ง 50,000 ว้าว
โอ้ย50,000 เลยอ่ะ
โอ้ ประเด็นคือได้เพชรด้วยนะนี่ลองดูนี้ทุกคนมาอัปเกรดเลยดีกว่าอัปเกรดเป็นเพิ่มการเสนอราคาแล้วกันนะซื้ออันนี้แล้วก็เพิ่มอันนี้แล้วกันวัสดุที่คุณสามารถทำได้โดยบวกหนึ่งอะก็ไปวิ่งไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ซื้อรถคันต่อไปแล้วกันนะเพื่อเพิ่มเงินมากขึ้นโอเคครับประมาณนี้มาผลิตรถต่อเลย
เสร็จธุระตรงนี้หรือยังเจ้ากบ
โอ้ยเดี๋ยวพวกนาย
รถสปอร์ตนะ
อะไร
ว้าวอีก40กว่าวิโหโคตรเท่รถ GTR ป่ะนี่เท่มาก
เรินเรินเรินโอ้โหเครื่องดีมากเริน
โอ้ย โอ้ตัวทะลุ
นายไม่เหมาะกับรถนี้ฉลามตัวไหนอ้วนเกินไปนี่เลยลองมานั่งนี้เหมาะกับนายไหมโอ้ไม่เหมาะเลย
เฮ้
เรามาดูซิว่ารถคันนี้จะขายได้เท่าไหร่ทุกคนคะพวกนายว่าขายได้เท่าไหร่วะ
ขายได้20 ล้าน
ขายเสร็จปิดร้านเลยรวยแล้วรอเจ้าหน้าที่มาทำการตีเสนอราคานะครับว่าคันนี้จะเท่าไหร่โอ้โหเท่มากดูดิเท่เกิน
เฮ้ย คิดว่าเป็นล้านแน่เลย
ขอทำลายก่อนแป๊บหนึ่งลาย official
โอ้ย
นี่ไงขูด
โอ้ยรถเป็นรอย
โอ้ยแล้วเป็นรอยหมดแล้ว
ไหนลองดูราคานี้มีคนเสนอเท่าไหร่โอ้โห 50,000 40,000แล้วแม่
ว้าว
โอ้ยหลักมือได้ไงเนี่ย
แต่เขาบอกว่ามีโอกาสทุกคนครับคนที่บิดสูงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะหลอกลวงเราได้นะเว้ย
โอ้โห
อ๋อ
ยแบบว่าเอารถไปแล้วก็ไม่จ่ายตังค์อะไรแบบเนี้ยเหรอ
แต่ว่าไม่เป็นไรเงินมันหอมมายอมเสี่ยง
เฮ้ย
โอเคทุกคนได้เงินมาแล้วเอาล่ะทุกคนผมจะมาเพิ่มคนตรงนี้นะคะผมเพราะว่าเราอาจจะไม่ต้องทำเองนะแอนนี่เพิ่มไปเลยนี่ 30,000 40,000แบบนี้นี่ไงแล้วก็มีคนรอทำให้เราโอ้โหเยี่ยมมาก
เอ อ ว้าว
โอ้ ย
ก็เหลือเจ้าพนักงานอีกประมาณ2คนทุกคนครับก็คือเป็นติดกระจกกับนี่นะติดล้อ นั่นแหละ
เอ้ยงานง่ายขึ้นเยอะเลย
สบายขึ้นเยอะ
เดี๋ยวพอมีพนักงานครบนี่ก็คือเราก็แค่เดินเล่นชมวิวชมนกไปเรื่อยๆและนี่ทุกคนในร้านค้านะครับผมมีนี่นะเงินคูณ2นะทุกคนจะซื้อเลยอันนี้เราจะได้มีเงินคูณ2แบบเยอะๆไปเลยเยอะๆ
จะได้รวยสักที
เอ้ยอะไรทุกคนซื้อมาเลยนะคะผมโอ้ยมันเลือกผลิตรถได้ด้วยเดี๋ยวลองผลิตคันนี้ดีกว่าทุกคนโอ้เท่มากและราคามันแพงด้วยนะ 75,000 โอเคเลือกรถคันนี้
อยากเห็นรูปร่างหน้าตาคันนี้จังเลย
คันนี้เท่มากบอกเลย
รถคันนี้นี่เป็นรถที่นำไฟฟ้านะครับผมไม่ควรขับเองนะครับ
เข้าไปแล้วหนีแล้วอันนี้เลย 28,000 นี่เค เหมือนว่าทุกคนมันจะสปารถได้นะคะผมนี่ลองสปามาดูซิอ๋อนั่นไงนี่
เฮ้ยสปาแบบขี่เหรอเจ้ากบ
นี่ไงนี่พวกนายรถที่เรากำลังจะผลิตแบบนี้เลยเว้ยในด้านหน้าเลยนี่
เฮ้ย เท่มาก
โอ้โห
เฮ้ยนั่งได้ไหมเนี่ย
อันนี้นั่งได้มันจะขับได้นะแต่พวกนายไม่แน่ใจขับได้ไหมนั่งได้ไหม
นั่งไม่ได้ขับก็ไม่ได้
ใช
โอ้โห่ เสียใจด้วยนะพวกนายขอแว้นก่อนไปดูกล่อง
เฮ้ยนั่นมันรถสีฟ้าสีของฉันนะเว้ยก็ต้องเป็นรถฉันเซ
โอ้ยแต่นายไม่ได้จ่ายเงินซื้อนี่ทุกคนครับผมจะมานี่นะเป็นกล่องที่มัน airdrop หล่นตอนนั้นอ๋อมันได้เพชรเว้ยอ่ะความเร็วแล้วกันนะครับ
นี่แน่
โอ้โห eco car
ไอ้นี่ชนเลย
โอ้ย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 
โอ้ยทำลายร้านชนพนักงานนายเลยนี่แน่
โอ้ยอะไรนี่ดื้อจังเลยนี่
โอ้ยโอ้ยพอเถอะฉลามพอเล่นแล้ว
เอเลียนโทร191นี้
เฮ้ยคุณตำรวจจับฉลามที
อันนี้ฝากขายหน่อยเจ้ากบมือสอง
โอ้ยไม่เอามันเหม็นตูดใน
เฮ้ย
รถพังเว้ย
อัปเกรดเลยซื้อเรียบร้อยพนักงานครบแล้ว
เอ้ ยจะกบรถสปอร์ตเสร็จแล้วนะเว้ย
โอ้ยเอามาเดี๋ยวไปดูราคา
โอ้
โอ้ดูดิพวกนายเขาเสนอราคามาสูงสุดคือ 200,000
โอ้ย ไปขายเลย
เอาเลย200,000โคตรแพงมาอัปเกรดตรงนี้เลยทุกคนหนึ่งได้อีก ได้อีกนะครับผมโหได้รถคูเปอร์จิ๋วมาในการผลิตนะครับ
อยากเห็นและสีสภาพจะเป็นยังไง
นั่นดิ
เอาล่ะทุกคนเรามาขายรถกันเลยนี่สต็อกรถเรา3คันมีคนเสนอเอาสูงสุดเหมือนเดิมสูงสุดเหมือนเดิมแล้วก็คันนี้สูงสุดเหมือนเดิมโอเค
เจ้ากบเจ้ากบ
อะไร
นายไม่ใจบุญช่วยเหลือคนไม่ค่อยมีตังค์ประมูลรถหน่อยหรือไง
อ่ะแล้วนายจะรถคันไหนอ่ะให้ฟรีคันหนึ่ง
ขอคันนั้น
โอ้ยไม่ให้ โอ้โหไม่ให้คันนั้นมันแพงเกิน
เฮ้ย นี่เนี่ยนายไม่ขยายพื้นที่ตรงนี้ไงอ่ะ
เออแหม่เนี่ยมันสามารถซื้อตรงนี้ได้ทุกคนโอเคมาซื้อตรงนี้ซื้อแบบนี้โอ้
โอ้ยรถถูกฝัง
โอ้ตกแต่ง
รถจาน
รถนายได้อยู่กับธรรมชาติไปแล้วนี่มินิคูเปอร์
มินิคูเปอร์
เอ้ยลองไปขึ้นนี้คันนี้น่าจะเหมาะกับนายฉลามเอ้ยเหมาะเลยถ้าอยากเพิ่มลานจอดรถขายนะทุกคนต้องมาเพิ่มตรงนี้นะคะผมนี่เราสามารถเพิ่มได้นะก็คือนี่เพิ่มการจัดเก็บวัสดุโดยบวก1นี่
โอ้
13,000 โอเคเพิ่มเลย นี่แล้วก็นี้พวกนายเพลินไหม
เฮ้ยเออ เพลินเลยเพลินจนเปื่อยเลยเนี่ย
เพลินจนง่วงอะเจ้ากบ
โอ้โหครั้งนี้สีส้มอ่ะแว้วเหมาะกับฉันมากเลยเขียวส้มเท่มาก
เฮ้ยไม่เหมาะของนายต้องสีเขียวสิเจ้ากบ
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวรอสีเขียวรอสีเขียวมา
ใช่
นี่คันนี้เลยเว้ยสีเขียวคันเนี้ย
ไม่เอามันไม่เท่ไม่เหมาะกับเจ้าของบริษัท
เฮ้ยเหมาะกับนายนะเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติด้วยเจ้ากบ
อะไรทุกคนมาขายมินิคูเปอร์ 60,000 นะทุกคนนี่ขายไปเลยอันนี้ 80,000 ไปเลยและก็เงิน 300,000 นะครับผมมาทำการอัปเกรดตรงนี้ลานจอดรถเยอะๆนี่ โอเคเงินไม่มีแล้ว
มีจ้างพนักงานอีกไหมเจ้ากบ
ไม่มีแล้วเต็มแล้วนะ
โอ้ยแสดงว่านายต้องใส่วัตถุดิบเองทั้งหมดสินะเนี่ย
วัตถุดิบนี้ต้องหยิบใส่เองแล้วก็นี่สามารถซื้ออันนี้ได้ก็คือเป็นที่สร้างรถอีกอันนึงนั่นแหละ 600,000
โอ้
โอ้
ยยังแพง
อ๋อนี่ทุกคนเดี๋ยวลองไปเล่นนี้แล้วกันนะมันขึ้นมาบ่อยแล้วนะคะผมเข้ารวมเลยดีการแข่งขันพวกนายกดได้ไหมเข้ารวม
เข้าร่วมไปเลยเฮ้ย
เข้าแล้ว ไม่แข่งรถอ่ะ
อ้อยนี่ไง
จะชนะไหมเนี่ย
เฮ้ย
อะไรขับไปเลย
ไปเล
พุ่งไปเล
ไปแล
ย้
ย
ว
นี่
ทิ้งห่างแบบหมดจด
โอ้โหเดี๋ยวโอ้โหเร็วก็ขับยากอยู่เหมือนกัน
เฮ้ยอยู่ที่ฝีมือแล้วอยู่หลังพวงมาลัยสำคัญกว่าเครื่องยนต์
ไอ้เจะกบล้อปาด
นี่มันขับยากอยู่เนี่ยมันเร็วเกิน
เฮ้ยแหกโค้ง
ขับไป3 รอบมาดูซิว่าพอชนะจะได้อะไรวะนี่
เฮ้ยอาจจะได้เพชรก็ได้นะเนี่ย
ว่าจะได้เพลส โอ้ยโอ้โหรถถลอกมาแล้ว
เฮ้ยขับไม่ดีเลยเอามาให้ฉันขับดีกว่า
เออรอด้วย
เป็นไง <laughs> สูสีกันไหมพวกนาย
ฉันเหยียบมิดไม้แล้วมันไม่ทันนะ
เอาล่ะทุกคนนี่เข้าเส้นชัยอ๋อนี่ไงได้เพชรก็ได้เงินมา
ว้าวเอ้ยได้เพชรเยอะไหมอ่ะ
ได้มาไม่เยอะเท่าไหร่นิดเดียว เอ้ยที่2 ฉลาม
โอ้ ยได้มา13
โอเค
เฮ้ยได้มา8
เอาล่ะมาขายเลยรัวๆนี่อ้าวเดี๋ยวเจอกระเทก
เฮ้ย
อะไรคือเจอกระแทก
ความเสี่ยงก็คือแบบที่เขาเอารถไปแล้วไม่จ่ายเงินน่ะ
โอ้โห แย่แล้วจะเกิ
โดนโกงอ่ะ
บ
โดนโกงนะคะผมโหโดนโกงครั้งแรกในชีวิต
แจ้งตำรวจจับเลย
จับเลยครับผมฉลามตัวฟ้า
ใช่
ไม่ใช่ฉันโว้ยฉันไม่ใช่โจร
รถคันนี้เท่มากเลยสีดำ
ดำน้ำเงินโอเคทุกคน 200,000 นี่เลยแน่ไม่โดนกระเทกเยี่ยมมากจะว่าไปเราไม่ได้สำรวจเมืองเลยทุกคนครับในลองมาขับเล่นหน่อยซิมีอะไรให้ดูบ้าง
ใช
เฮ้ย
่
มีเหมือนร้านขายรถด้วยเจ้ากบ
ตรงไหน
เฮ้ย นี่ไงตรงกลางเนี่ย
เนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆถนนเนี่ย
ใช่ตรงนี้แหละ
อ๋อเราสามารถซื้อรถได้ทุกคนอย่าบอกนะว่าซื้อมาผลิตได้
เฮ้ยนี่แน่
คนขายนี่คือหน้าตานี่น่าเชื่อถือมากเอาล่ะทุกคนเราสามารถเลือกหมวดหมู่รถได้รถฮารูฮาลาก็มีโอ้โห200 ล้าน
โอ้ยแพงมาก
โอ้รถบรรทุกก็มี
โอ้ยมีรถถังด้วยเว้ย
เออ
โอ้ยมีกระทั่งรถตักดินจะเกิบ
โอ้ยมันแพงมากเลยไปไม่มีตังค์กลับบ้านแพงเกินแต่ละคันอ่ะล่ะพวกนายตอนนี้ฉันมีเงิน690,000นะจะมาซื้ออันนี้เลยเป็นลายผลิตอัน2ทุกคนซื้อเลย เดี๋ยวแป๊บนึงคุณต้องปลดล็อกรถ2ในสายพานลำเลียงปัจจุบัน
อ้าว
แสดงว่ายังซื้อไม่ได้อะเนี่ย
เออ
ปลดล็อกรถอะไรอ๋อต้องอัปเกรดรถตรงนี้ล่ะ
นายอัพก่อนดี
กดอัพไปดูทุกคนโอ้โหเท่มากเนี่ยประมาณนี้อัปเกรดสุดแล้วมาแต่ว่าเงินเหลือ400,000มาเดี๋ยวเราไปขายตรงนี้ก่อนแล้วลองมาซื้อใหม่ดู
เอาเลยขายรถสปอร์ตไงเจ้ากบ
ไปขายรถสปอร์ตทุกคนอ๋อวิ่งได้นี่หว่าเดินตั้งนาน
นี่นายเพิ่งรู้อ่ะเนี่ย
ใช่
เออ
อ้าวโดนกระแทกจบแล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อ้าว
โดนเบียด
เดี๋ยวมาขายคันปกติก็ได้มันก็แพงเหมือนกัน
ครับปกติก็น่าจะได้เยอะอยู่
แล้วก็อันนี้โอเคนี่ไงมี700,000แล้วแป๊บเดียวโอ้ยพวก
ว้าว
โอ้
นายดูรถปัจจุบัน
ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยโคตรเท่
เท่มาก
โอเคเรียบร้อย
เออจะได้ผลิตไวขึ้นกว่าเดิม
ซื้อเซ อ๋อเราสามารถซื้อตึก2ได้ด้วยนะทุกคนโอ้โหเกมยังมีให้เล่นอีกเยอะแยะเลยว่ะพวกนาย
โอ้โหแสดงว่าพื้นที่ตรงเนี้ยคือพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยเหรอเนี่ย
นี่ไงซูมออกดูทุกคนใหญ่มาก
โอ้ยอย่างกว้างเลย
มาก เอาเป็นว่าการเปิดบริษัทผลิตรถยนต์ทุกคนครับก็ขอตัวลาไปก่อนแค่นี้แล้วกันนะถ้าอยากดูต่ออย่าลืมกดไลค์ทุกคนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ
และก็สำหรับใครนะครับที่อยากปลูกต้นไม้และก็อยากได้อีโมจิกบเลี่ยนหลามสุดหล่อเท่ ก็สามารถหาได้โดยการสมัครสมาชิกเลยเพียง35 บาทเท่านั้น
ก็มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยบริษัทนายเนี่ย
มาๆก็มาใช้บริการฉันมาซื้อฉันได้
ไม่ซื้อขโมยเลยละกันไปแล้ว
โอ้โหย
ไอ้ยับเนี่ย
ไว้เข้ากันนะมาแล้วคันนี้
โอ้ย โอ้ยจะกบในโดนกระแทกแล้ว